สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องนกเริ่มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Tom and Jerry Chase นะครับ ตอนนี้ ผมเข้ามาแล้วก็เอาของรางวัลทั้งหมดออกกันนะครับ รับของรางวัลแต่ว่า ก็มีบางอันที่ยังไม่ได้รับ โอเคไปเลิกกันเลย เป็นเจ้าหนู คือผมไปซื้อ skin ใหม่มาไง ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ไปซื้อ ได้ skin ใหม่มา ใช้บัตรทดลอง ใช้บัตรทดลองเลย นี่เรายังไม่ได้กดอันนั้นใช่ไหม แล้วผมใช้ skin อะไรอะ แล้ว skin อันนั้นมันเป็น skin อะไร ใช้ตัวนี้ งั้นผมใช้ตัวนี้ คนอื่นนี่รอผม เอ้ย คนอื่นนี่รอผมกันหมดเลย ทัฟฟี่ชุดว่ายน้ำหนูน้องหมวกแดง ชื่อไม่ตรงปก ชื่อไม่ตรงปกครับ ไม่ตรงปกจริง มาดูกันว่ามีอะไรบ้างแถวๆเนี้ย EXP มีบ้างไหม ขอยืมสักอันนึงได้ไหม จะเรียกไม่มาทำไมเดี๋ยวก็ตายหรอก แต่ตอนนี้ผมจะตายจริง ตายจริง ไปแล้ว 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 ไม่อยู่ที่ไหนเลยแต่อยู่ตัวอยู่นั่น นี่มันก็เห็นชีสนะ แต่ทำไมมันขึ้นว่าแบบสำรวจแล้ว 5 นาทีเหรอ ชีสถูกค้นพบ ห้องนอน ห้องรับแขก ดูกันว่าใครจะไปถึงก่อน ใครจะไปถึงชีสก่อน ผมต้องไปถึงชีสก่อนแน่นอน เงือบ อ้าว ปิดผักชีสดิ ทุกคนมาช่วยเร็ว แมวไม่ต้องมาช่วย แมวอย่ามาช่วย โดนไปเลยเป็นไง อ๋อ นี่คือเพิ่มเลือด เดินช้าจังเมื่อกี้ ไปกัน ช่วยกันเลย ช่วยกันเลย อึ๊บ เสร็จแล้วหนึ่ง โอเค โอเค สู้สู้ สู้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  เดี๋ยวเข้ามาช่วยขนชีสเร็ว อึ๊บ ผัก ผัก อยากเอาไปฉันหาทางรอดได้ไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะเนี่ย อันนี้คือเพื่อนทั้งหมด แมวเหมียว ตอนอีกนิด เจ้าแมวน้อยมา อย่า ไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้วตอนนี้ <laughs> Can't trick every day. จะจับได้จริง จะจับได้จริง จับได้จริง จะจับได้จริงแล้ว โอ้ยมัน ไม่เข้าคิดรถแป๊บ อึด เฮ้ย โอ้โห มันตก ตก ตก ผมมีทางแอบ ผมมีทางแอบ ผมพูดจริง นี่ ทางแอบของผม แต่ตอนเนี้ย ผมต้องรีบขึ้นไปข้างบน เอ๊ะ ทางนี้ผมน่าจะไม่ใช่ กล้าหาญแน่นอน ไม่ใช่กล้าหาญ ขยัน เพราะผมไม่ใช่แน่นอน เพราะผมไม่ค่อยได้พักคิดไง อึบไป นี่ทำลายตัวเองหรือเปล่า ชนะ ชนะ อ้าว ทำไมผมไม่ได้ MVP อะ ผมเข้านั้นอะ เมื่อกี้ผมเข้านะ ขยันอีกแล้วเหรอ ทำไม คือผมไม่ขยันนะ ทีมความรู้มีอะไรบ้าง กระจกแฟนตาซี จะได้กรอบรูป บะจาง หลับไหล แล้วข้างหลังมันมีอะไรเนี่ย ฮะ ข้างหลังใครเล่นอะไรกันอยู่ มีคนกำลังเล่นกันอยู่ด้วยข้างหลังกันทุกคน ฮามาก อุ้ย อยู่ด้านนี้ใกล้ถึงแล้ว มันเป็นยังไง มันเป็นรูปยังไง ชอบอันเนี้ย โอเค ดูหนูเปิดเตาอบหนึ่งครั้ง ใช้ตัวละครแมวใช้ตัวละครแมวหรือหนู หยิบน้ำแข็งจากถังน้ำ เอ๊ะมันมีน้ำแข็งด้วยเหรอ ไม่รู้เลย <laughs> โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย